เรานัดกัน
เจอ
เจอกัน
กัน ไป
ไป
ด้วยกัน
ด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ถ้าแม่น้ำยังมีชีวิตแม่น้ำจะมีความเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะตามฤดูกาลเด็กๆรู้เรื่องนี้ดีค่ะโดยเฉพาะเด็กที่บ้านสองคอนจังหวัดอุบลราชธานีพวกเขารักฤดูร้อนฤดูร้อนนั้นแม่น้ำโขงจะค่อยๆลดระดับลงนะคะทิ้งตะกอนดินอันอุดมสมบูรณ์ทำให้ปลูกผักได้มากมายหลายอย่างปลาก็หาง่ายด้วยน้องปลาและเพื่อนๆจะพาไปเที่ยวสวนผักริมโขงมีธรรมชาติที่สวยงามน่าประทับใจสักครู่ติดตามค่ะ
เดือน11น้ำมันสิบกค่ะ ปลูกมันแก้วค่ะ ปลูกข้าวโพด ปลูกหมากถั่วดินค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
เอาได้เสียง
ครับ
อันนี้มองหันค่ะ นี่ บอกแห้งนี่นี่ดีเขาก็เก็บเอาตัวนี้ ไป มาตัวนี้
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมาแล้วที่แม่น้ำโขงลดระดับลงจนเกิดหาดทรายและแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์คนริมฝั่งโขงทั้งลาวและไทยได้อาศัยผืนดินที่ธรรมชาติมอบให้ชั่วคราวนี้ทำการเกษตร จนกว่าจะถึงฤดูน้ำหลากอีกหน เด็กหญิงปลา ปาจารีกุก่อง กับน้องออมญาติสนิทมาช่วยแม่ทำงานในสวนริมโขงเป็นประจำค่ะ ฤดูปลูกก็ช่วยกันปลูกพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็มาช่วยกันเก็บค่ะ
จักหน่อยก็เต็มกระตาแล้วเนาะ
ข้าวโพดฝักใหญ่เพราะดินดีจากตะกอนแร่ธาตุที่ถูกพัดพามาทับถมในช่วงที่ผืนดินจมอยู่ใต้น้ำ ปุ๋ยไม่ต้องใส่เลยค่ะยาปราบศัตรูพืชก็ไม่ต้องใช้ น้ำก็ไม่ต้องรดเรียกว่าฝากเทวดาเลี้ยงยังงามน่ากินได้ขนาดนี้
เดือน11น้ำมันสิบกค่ะ แล้วก็ปลูกมันแก้วค่ะ ปลูกมันแก้วแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกมะถั่วดินค่ะ แล้วก็ กระเทียมผักบัวค่ะผักซี่ค่ะผักอีตูนำค่ะ มันยากนะมันจังบ่ได้ซื้อคนอื่นค่ะปล่อยมันเป็นธรรมศาสตร์ค่ะ บ่ได้มาหดน้ำค่ะดีคือกันเขาจังบ่ได้มายังมื้อแลงยังมื้อเช้ามาหดค่ะดินมันซุ่มค่ะทางลุ่มค่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วก็มันลดนะคะ มันก็เลยซึมเข้าไปทางลุ่มนะค่ะ
ที่ดินริมโขงไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ แต่ว่าทุกคนเคารพสิทธิของกันและกัน ที่ไหนเป็นของครอบครัวไหน ไม่มีใครสับสน ทั้งที่เวลาน้ำโขงเอ่อล้น สวนทุกสวนก็คือผืนน้ำเดียวกัน
เป็นของมรดกของ ย่านะคะ ยามมื้อเช้าแม่ก็มาขุดมันแก้วค่ะพ่อก็ไปยามมองค่ะหนูก็ไปโรงเรียนค่ะ บางเทื่อก็ขุดมันแก้วบางเทื่อก็เก็บข้าวโพดค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะด้วย
แม่สายันกุกอง
จ้ะ
แม่ของปลาลงสวนแต่เช้าทุกวัน ส่วนพ่อ
นี่เด้
ก็ลงโขงหาปลาตั้งแต่ยังไม่สว่างค่ะ ทุกครอบครัวในหมู่บ้านสองคอนพึ่งพาผืนดิน ผืนน้ำโขงมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
เก็บบ่มักบัวนี่เก็บหัวใหญ่ๆเนาะ
หอมแดง ปลูกพอกิน เหลือก็ขาย รวมทั้งเก็บพันธุ์ไว้ปลูกอีกในปีหน้า เช่นเดียวกับผักอื่นๆค่ะ
โอ้ยหัวใหญ่ใหญ่ปลางามเนาะ เอาแล้วไป ผักบัวค่ะแล้วก็ผักเทียมค่ะผักอีตูผัก แล้วก็ บักพริกค่ะ ผักที่ว่า บ่ได้ปลูกผักขี้เถ้าผักดังสมดังขมค่ะมันอยู่ทางพวกค่ะ มันเกิดขึ้นเองค่ะมันมีเสือมันอยู่ค่ะ ในขี้ดินนะคะ เอาขันน้ำถ่วมมันก็ลอยมานะคะ ลอยมาอยู่ในขี้ดินค่ะบัดยามน้ำบกมันก็สิขึ้นค่ะบัดยามมันปลูกมันแก้วค่ะ
ผักพื้นบ้านหลายชนิด อย่างผักขี้เถ้า เป็นพืชผักประจำสำรับกับข้าวในฤดูแล้ง เด็กๆคุ้นเคยที่สุดค่ะ
หนึ่งใส่ปลาบางเทื่อก็แกงค่ะแกงใส่ปลา แกงใส่กับปลาหยอดนี่แซ่บเด้อค่ะ บ่จักแล้วกูมือก็จังบ่ หัวปลาหน่อยในตู้เย็นยังสิอืด เบิ่งเพิ่นเก็บก่อนเขายังได้ น้อยหนึ่ง
ปลูกผักหาปลาชีวิตพึ่งพาแม่น้ำโขงตลอดชีวิต คนบ้านสองคอนปรับวิถีชีวิตการหาอยู่หากินให้สอดคล้องกับสภาพธรรมชาติสอดคล้องกับการขึ้นลงของแม่น้ำอย่างนี้มานานแล้ว
เก็บเร็วหลาย
เดี๋ยวไปเที่ยวสวนริมโขงของเพื่อนสนิทอีกคนสักครู่นะคะ
มันคือเก็บได้หน่อยแท้ เบิ่งเพิ่นเก็บก่อนเขายังได้ น้อยหนึ่ง มายามน้ำโขงบกเฮาก็สิได้ปลูกผักปลูกหญ้าค่ะมายามน้ำโขงสิขึ้นเขาเจ้าก็ฟ้าวลกออกค่ะ
วีโก้ใหม่ Smart Cap เทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งความสะดวกสบาย
อ้อมเอาข้าวโพดไปฝากหมอเจเนาะ
สวนแคมของ
เขาเจ้าเอาน้ำใส่นี่โหด
ก็คือสวนที่อยู่ริมแม่น้ำโขง ส่วนใหญ่เป็นพืชระยะสั้น
โอ้ยบางคนก็พัดเด้
ใช้เวลาปลูกและเก็บเกี่ยวไม่นาน เช่นถั่วลิสง
หอม
มัน ข้าวโพด และพืชผักสวนครัวต่างๆ เริ่มปลูกในช่วงหน้าหนาว ผักจึงงาม พอเข้าหน้าร้อน เริ่มมีแมลงรบกวน ก็จะเปลี่ยนเป็นปลูกผักชนิดอื่นๆที่แมลงไม่ชอบ ปลูกผักตามฤดูกาลอย่างนี้ไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเลยค่ะ
หดผักบ่จัก
แสงทองสาดส่องยามเช้า พวกเราตื่นจากหลับไหล
ไผล่ะคืออยู่ทางเทิงละ
นกร้องอยู่ในพงไพร ถึงเวลาออกมาหากิน หมู่ผักร่ายรำเริงรา ฝูงนกจ้าเต้นรำกันไหม ยามเช้าลมเย็นสบาย ข้าวโพดโยกย้ายสายเอวระบำ มันแก้วได้แต่ยักไหลผักชีเต้นไปชอบใจนึกคำ นกกระจิบร้องเพลงลำนำ ส่งเสียงหึมหำประสานดนตรีจิบจีบกระจิบจีบกระจิบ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  จิบจีบกระจิบจีบกระจิบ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 
อ้อมเอาข้าวโพดไปฝากหมอเจเนาะ
เสียงเพลงบรรเลงยามเช้ามามาพวกเราสนุกเฮฮา ฝูงมดน้ำลดก็มาดูสิฝูงปลาพากันร่ายรำ กิ้งก่ามองดูตั้งนานชูคอประสานสายหัวไปมา น้ำโขงไหลผ่านเอื่อยช้า ยังส่งสายตา ยิ้มหวานทักทาย
เด็กๆบ้านสองคอนแทบทุกคนมีหน้าที่ช่วยงานในสวนผักริมแม่น้ำโขง เด็กชายเจเพื่อนของปลากับออมก็เหมือนกัน มารดน้ำผักทุกเช้าเลยค่ะ น้ำในบุ่งกลางแปลงผัก คือน้ำที่เหลือค้างตอนน้ำโขงลดระดับลง สวนของเจปลูกหอมแดงมากกว่าอย่างอื่นเอาไว้ขายค่ะ นอกจากนี้ยังมีผักสวนครัวอีกหลายชนิดปลูกไว้กินแต่ไม่ได้ปลูกข้าวโพด ปลากับออมแวะมาเที่ยวเลยเอาข้าวโพดมาฝากเจด้วยค่ะ
อืม
เอาข้าวโพดมาฝากเธอ
โอ้ ไหวบ่ สวนผักอยู่คลองเห็นบ่ครับ มันก็สิบ่ได้ใส่ฝุ่น มันก็สิเกิดเองแล้วก็บ่ได้รดน้ำเพราะว่าน้ำนี่น้ำโขงหั้นยามมันขึ้นมันก็สิถิ่มน้ำไว้ครับ มันก็สิซุ่มๆครับ และหม้องลึกเข้ามาอีกครับ มันก็สิได้รดเพราะว่ามันแห้งเบิดแล้วครับ ยามมื้อเช้าเราก็ได้มาหดครับ ยามมื้อแลงก็ได้มาหดถ้าบ่มาหดมันก็สิเป็นใบเหลืองๆครับ ผมมี18แปลง กู้ไปแล้วห้าก็ต้องเหลือ13ครับส่วนที่เหลือบ่ครับ มันยังทันได้เกิดมันเหี่ยวเราก็ต้องหาปุ๋ยหาฝุ่นมาใส่ครับ
ธรรมชาติค่ะ บางคนก็บ่ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบางคนก็ใส่ค่ะ บางคนก็ปล่อยมันเป็นจั่งซั้นแล้วก็รดน้ำเอาซื่อๆค่ะ
อยู่ ในแคมน้ำคลองมันสิบ่ได้รดน้ำบ่ได้เฮ็ดเป็นแปลงนำค่ะ อยู่ทางในก็สิเฮ็ดเป็นแปลงแล้วก็รดน้ำค่ะ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะ
เพราะว่าอยู่ในสวนนี่มันสิมีน้ำขังไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีหนองน้ำน้อยนำค่ะ บัดยามน้ำโขงบกเราก็สิได้ปลูกผักปลูกหญ้าค่ะบัดยามน้ำโขงขึ้น เขาเจ้าก็สิรู้โลดค่ะบัดยามฮอดเดือนใดน้ำโขงสิขึ้นเขาเจ้าก็ฟ้าวหลกออกค่ะผักบัวผักเทียมเอาไปไว้กินค่ะบัดยามน้ำขึ้นเราก็บ่ได้เฮ็ดกินค่ะเราก็สิได้ปลูกแต่ ในเรือนนั่นแหละค่ะปลูกใกล้ๆเรือนพอเล็กน้อยค่ะ
ดีค่ะ เพราะบ่ได้ซื้อเขาค่ะ ซื้อมันก็เปลืองเงินค่ะ
บางคนเขาเจ้าก็ปลูกไว้หลายๆค่ะ เขาเจ้า ก็เฮ็ดไว้มัดไว้เป็นมัดแล้วเขาเจ้าก็เอาห้อยไว้ให้มันแห้งหั้นนะค่ะ ผักบัวผักเทียมแห้งบัดยามสิเฮ็ดกินเขาเจ้าก็เอาออกมาเฮ็ดกินค่ะ
สวนเล็กๆของแต่ละครอบครัว นอกจากได้กิน ได้ขาย ยังได้เผื่อแผ่กันในหมู่บ้านอีกด้วย
บางคนก็เอามาหาข้าวบางคนก็ขอค่ะขอกันก็ให้ค่ะ
ผู้ลางคนก็ขอพอได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากขอพอ ส่ำหนึ่งหั้นนะค่ะ ขอแบบ ขอแหน่จักหน่อยไปเฮ็ดกินจั่งซี้หั้นนะค่ะก็บ่ขอหลายดอกค่ะขอพอเฮ็ดกินซื่อๆ
จะไปตามกินเนาะ
นอกจากผักในแปลง เจบอกว่าอาหารการกินมีอยู่ริมโขงมากมายเลยค่ะ
ในหนองในบุงบ่ครับมันก็สิมีผักแว่นผัก แล้วก็สิมีหอยมีปลา มักอยู่ในหั้นครับแล้วเราก็หากินได้ครับหั้นยามนั้นเราก็บ่ต้องไปไกลฮอดน้ำโขงครับ นัดกันแล้วครับ จบงานนี่ก็สิไปงมหอยครับก็ไปเอาผักแว่น งามเนาะ ข้าวโพดอุ้ย ข้าจะยานคนมาลักเอาได้นี่
เด็กๆนัดกันไปหาหอยที่บุ่งอีทุยค่ะ จะได้เล่นน้ำกันด้วย เพราะวันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
ทางนี้ นี่ไงผักตื่นหยบซะนะ ยกหาหัวมึงเด้อออม
การที่น้ำโขงขึ้นขึ้นลงลงตามธรรมชาติ ก่อให้เกิดสภาพภูมิประเทศหลายรูปแบบ สอดคล้องสัมพันธ์กับชีวิตความเป็นอยู่ของคนบ้านสองคอน แต่หากน้ำโขงเปลี่ยนแปลงไป เมื่อไหร่กระแสน้ำไม่แรงพอที่จะพัดพาตะกอนดินมาตกในบริเวณนี้ พื้นที่เกษตรกรรมริมโขงจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนค่ะ
นี่ไงผักแวน
ทิวทัศน์ที่สวยงามและสวนผักริมแม่น้ำโขงจะเห็นเช่นนี้จนกระทั่งเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นแม่น้ำจะค่อยๆเอ่อท้นขึ้นมาตามตลิ่ง สวนผักก็ไม่ต้องอยู่ไกลอยู่แค่ข้างๆบ้านก็ได้ค่ะ เด็กและชาวบ้านปรับตัวแนบแน่นกลมกลืนและเรียนรู้วิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงเช่นนี้ตลอดมาค่ะ แล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ออกทางไหนเนี่ยโผล่ทาง
ประโยชน์ของปอเทืองคือบำรุงหน้าดินแล้วก็บำรุงดินก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีค่ะ